ครับสวัสดีครับยามเช้าของมา วันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์ ที่บ้านกกกอกนะครับวันนี้ หนาวแล้วนะครับหนาวแล้วนะครับหนาว นี่ตาก็ถ่ายคลิปยามเช้านะครับไปกันนะครับ นี่ครับคนก็ ก็รอแดดออกมานะครับรอแดดถึงแดดนะครับ ช่วงนี้ ก็รอรถขายกับข้าวนะครับ รอรถขายกับข้าวมานะครับ ก็มีร้านขายกับข้าวปิ้งไก่ มีร้านเดียวนะครับมีร้านเดียว มีร้านเดียวด้วยนะครับ โอ้ซื้อสองใหม่อิ่มบ่อิ่มบ่ซื้อสองใหม่อิ่มบ่ อิ่มบ่ แต่ละบ้านก็ต้องฝิงไฟนะครับแต่ละบ้านก็ต้องฝิงไฟนะครับ นี่ก็ร้านลุงแต่ก็ฝิงไฟนะครับ ฝิงไฟหนาวเย็น ช่วงนี้หนาวแล้วเย็นแล้วนะครับช่วงนี้ครับ หนาว เนาะ เข้าหน้าหนาวแล้วครับ หน้าหนาวเลยนะครับ พระก็เพิ่งบิณฑบาตกลับนะครับ อืม นี่ก็เป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวไปดูศาลหลักบ้านก่อนนะครับไปดูศาลาก่อนครับ ว่าศาลามัน มันไปถึงไหนแล้วนะครับ ปกติตานอนนาไม่ได้ค่อยเข้าไปนะครับ ไม่ได้ค่อยเข้าไป วันนี้ชวนยายไปนาไม่รู้จะยายจะไปหรือเปล่าครับ ชวนยายไปนานะครับ คือว่ามาแต่สาวแท้มันนี่
เดเมอร์
ไม่ได้เมื่อโอ้เป็นแต่ว่าเป็นบ้าโกะแล้วเนาะ พูดภาษาผู้ไทยไม่รู้ ไม่รู้จะรู้หรือเปล่าเนาะภาษาผู้ไทยนะครับ อืม ไฟนะครับ ผิงไฟนะครับ ผิงไฟแล้วนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกบ้านนะครับ ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า อากาศมันเย็นนะครับอากาศมันเย็นนะครับ ปลาส้มก็ไม่ยอมออกไปนา เข้ามาแล้วไม่ยอมออกไปเลย เวลาเราจะจับออกไปโอ้โหไม่ไปกับเรา เมื่อวานช่างเขามาหรือเปล่าเนาะเมื่อวานเมื่อวานตาก็ไม่ได้มาดูนะครับ อืม โอ้ช่วงนี้ก็คง ก็คงรอสังกะสีนะ ก็คงรอสังกะสีนะครับ ศาลหลักบ้านนะครับ ศาลหลักบ้านก็เสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือเทพื้นนะครับ เทพื้นโครงหลังคาก็เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่สังกะสีมามุงนะครับศาลาครับ ยกขึ้นแล้วก็ใหญ่มากเลยครับนะ ยกขึ้นแล้วก็ใหญ่ เดี๋ยวไปดูบ้านน้าต่ายก่อน บ้านแม่น้องชมพู่นะครับ ไปดูบ้านแม่น้องชมพู่บ้านน้าต่ายนะครับ แถวนี้เขาไม่ผิงไฟเลย นะคงไม่หนาว แพะยังไม่ได้เกลือให้อาหารแพะเลย อ้าวอ้าว
เปียะ
อ้าว
ปอเปียะ
เอาเอามาแล้วเหลือนี่ เอามาเหลือตัวเล็กนี่
เอามาแล้วกินเก่งมาก
โอ้ อะ ดูสิเล่นกับปอมปอม
เข้าเป็นฟูกับฟูจิเลย
ดูเล่นกับปอมปอมสิ อืม ปลาส้มก็ไม่อยู่นาเลยเวลาเราจะจับออกไปก็ไม่ให้จับเมื่อวาน ไม่ให้จับเลย
โอ้ปอเปี๊ยะค่ะปอเปี๊ยะค่ะ เออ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 
อืมอืม
เออ
โน่น
เห่าโอ้ยเห่าเก่งลุงลงเห่าคู่เดียวเลย โอ้ย
อ่า
โอ้ยแบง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 เห่า
ไอหมีเลยไอหมีเลยไอหมีเลย ไป ไปเลย วัวสองตัวก็นอน อืม ตรงนี้ก็ ฝนไม่ตกนะปลูกมันก็ฝนไม่ตกก็คงไม่เกิดนะเนาะ คงไม่เกิดนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบ รอบหมู่บ้านนะครับ ตีนเขาเหล็กไฟ ตีนเขาเหล็กไฟ ปลาส้มออกไปนาเด้อปลาส้มเด้อวันนี้เด้อ ออกไปนาเด้อ โน่น มันจะขึ้นไปเขาเหล็กไฟหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อืม นี่ก็เป็นซอย ซอยกลางหมู่บ้านนะครับซอยกลางหมู่บ้าน ปลาส้มก็ไปทุกที่นะครับ ไปทุกที่ กลับก่อนนะครับกลับก่อนนะครับ กลับก่อนเข้ามารอซื้อกับข้าวนะครับรอซื้อกับข้าวนะครับ ลงไปซอยนี้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ